สิ่งที่สำคัญที่สุดในห้องแลบก็คือความปลอดภัยเด้อ ระวังโตนำถ้าบ่อยากเจ็บโต
ครับ
เวลาใส่ตะเกียงแอลกอฮอล์ให้เอียงไปทางข้างๆสิได้บ่ถืกหมู่เด้อ เข้าใจบ่
เข้าใจแล้วครับ
อย่าแย่หลอดทดลองใกล้ไฟหลาย อังหลอดทดลองให้แตะที่เปลวไฟค่อยๆ แล้วก็ย่องให้ความร้อนมันทั่วถึงกัน แล้วแล้วต้องส่งผลทดลองนำเด้อ
ครับ
เพิ่นก็สิค่อยๆลีดเอาเลือดจากเส้นเลือดของเอ่ยไปทิ่มจังใดล่ะ แล้วจากนั้น
อ้าวเป็นหยังนี่ เอาทิชชู่มาแน่
เอาดิไปเซ็ตก่อนเด้อนี่
เซ็ตเซ็ตเซ็ต
จูกะยอง
ฮะ คะ
บ่สบายสันติ
บ่ค่ะ หนูสบายดี เฮ้ย
อ๋อขอโทษเด้อขอโทษ
ขอโทษเด้อซูโฮ
ขอโทษเด้อซูโฮ
แลน
ข่อยสิต้อง
แก้แค้นติ
โอ้ยจังสั้นละ
ยังยังยัง
ยังบันวะ
จูกะยอง เป็นอีหยัง
เอ้า
ยัง
เป็นหยังล่ะ
อิมจูกะยอง ข่อยสิ
โอ้ยเป็นหยัง
ไปยัง
จูกะยอง เป็นอีหยัง